สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ผู้ชมทุกท่านเลยค่ะ วันนี้นะคะเมย์จะมาชวนคุณนะคะ เล่นหัวข้อ Random ค่ะ โสดนี้อีกนานไหมนะคะ คลิปนี้ค่ะจะไม่ใช่พิราคานะคะ แต่ว่าจะเป็นการสุ่มพลังงานนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าพลังงาน Random นั่นเองนะคะ คลิป Random นั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะมาในหัวข้อโสดนี้อีกนานไหมนะคะสำหรับคนโสดนะคะ ที่อาจจะโสดมานานและยังไม่เจอคู่สักที ยังไม่มีความรักเข้ามาในหัวใจสักทีหรือว่ามีคนมากมายเข้ามาแต่ว่าก็ยังไม่ใช่สำหรับเรานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าโสดนี้อีกนานไหมนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เมย์ต้องขอขอบคุณนะคะ Subscriber ที่น่ารัก แล้วก็ผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ พร้อมกับทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กันและกันมาตลอดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเจาะลึกนะคะ พลังงานของคุณกันดีกว่าค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะ โสดนี้อีกนานไหมนะ ตั้งสมาธิค่ะ แล้วก็นึกถึงตัวเองให้ดีนะคะ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ว่าโสดเนี่ยจะอีกนานไหมนะ โห ไม่ว่าอีกไม่นานนะ ประมาณ หก เดือน หก สัปดาห์นะคะ ประมาณนี้ ไม่ว่าความรักและความสำเร็จนะคะ จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณด้วยอะ่ะ มันอาจจะท้าทายกับคุณสักหน่อยนะคะ คนโสด อาจจะเหมือนกับโสดมานานละ แต่เมย์มองว่าการเริ่มต้นใหม่ของคุณมันอยู่ไม่ไกลแล้วนะ โห คนคนนี้เมย์อยากจะบอกว่าเป็นคนที่แบบดูดีอะทุกคน ใส่สูทผูกเนคไทอะ <laughs> สำหรับบางท่านนะ สำหรับบางท่าน แต่เมย์รู้สึกว่าพลังงานของคนคนนี้อะค่ะ เขาค่อนข้างที่จะดูดีเลยทีเดียวค่ะ เป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดี โปรไฟล์ดีค่ะ สังคมดีอะ เมย์ให้เป็นระดับปานกลางไปจนถึงสุดยอดมากๆเลยแล้วกันเนาะ ไปจนถึง perfect เลยแล้วกันค่ะ สมบูรณ์แบบอะไรแบบเนี้ย อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีข้อเสียเยอะสักเท่าไหร่อะค่ะ เป็นคนที่ทำอะไรแบบมีเหตุและผลนะ เป็นคนที่แบบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วอะค่ะ รู้จักวางตัวในสังคมอะ มีมารยาท แล้วก็ให้เกียรติผู้อื่นอยู่เสมออะ คุณจะได้เจอกับคนที่เขามีลักษณะที่คิดถึงใจคนอื่น ไม่ใช่คนที่นึกอยากจะพูดอะไรก็พูดนะคะ เมย์มองว่าเขาอะจะเข้ามามอบความรักให้กับคุณนะ แล้วเมย์มองว่าความรักครั้งนี้ค่ะ คุณอาจจะได้เจอกับเขา อย่างเช่น การทำงาน หรือว่าการรู้จักกันในแบบเพื่อนไปก่อนนะคะ แต่ว่ามันจะมั่นคงตั้งแต่ครั้งแรกที่คุณได้เจอกับเขาเลยนะ คุณจะรู้สึกว่าคนคนนี้ทำไมอ่ะเขาดูดีจังเลย ทำไมอ่ะเขาดูเป็นคนหนักแน่น เป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ดี ของตัวเองได้ เมย์มองว่าเขาแบบ จะไม่ใช่คนที่ หงุดหงิดง่าย หรือว่าเป็นคนใจร้อนอะ เมย์นึกถึงชาวธาตุดินนะพฤษภกันย์มังกรแบบนี้ค่ะ จะเป็นคนที่แบบทำอะไรด้วยสติทำอะไรด้วยสิ่งที่ มันเป็นเหตุและผล เมย์บอกเลยค่ะว่าสำหรับคนโสดอะคุณอาจจะเจอความรักความสัมพันธ์ที่มันทำให้คุณรู้สึก toxic มาบ่อย แล้วก็เป็นความรักความสัมพันธ์ที่มันอาจจะไม่ประสบความสำเร็จ แต่คนคนนี้คุณจะรู้สึกได้เลยว่ามันมั่นคงตั้งแต่แรกที่คุณกับเขาได้เจอกัน เขาจะเหมือนกับคนที่ต่อหน้ายังไงลับหลังอย่างนั้นค่ะ เสมอต้นเสมอปลายอะ ในบางท่านเขาอาจจะทำงานเกี่ยวกับนักธุรกิจ เจ้าของกิจการ หรือว่าอาจจะเกี่ยวกับพวกสื่อภาพยนตร์นะคะ หรือว่าอาจจะเกี่ยวกับพวกที่ เป็นงานที่เกี่ยวกับกล้องก็ได้นะคะ ช่างภาพ ช่างถ่ายรูปอะไรแบบนี้ค่ะ เป็นคนที่ มีศิลปะในตัวเองด้วยนะคะ คนคนนี้เป็นคนตรงนะ ไม่บอกเลยว่าเขาเป็นคนที่ทำอะไรอ่ะเขามีสติไง เวลาที่เขาทำอะไรอะค่ะ เขาจะคิดแล้วว่า ได้กับเสียเนี่ยมันคุ้มกันไหม เพราะฉะนั้นนะคะ คุณจะได้เจอกับคนที่เขาละเอียดรอบคอบอ่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบในเรื่องของการถ่ายภาพก็ได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีอาชีพที่เกี่ยวกับช่างภาพสื่อภาพยนตร์อะไรแบบเนี้ยที่เกี่ยวกับกล้องอะไรแบบเนี้ยเมย์มองว่าคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ชอบถ่ายภาพ แล้วก็เขาอ่ะ ชอบที่จะเหมือนกับ วันหยุดของเขาอ่ะเขาอาจจะเหมือนกับชอบผจญภัยหรือว่าชอบไปอยู่กับธรรมชาติอะไรแบบเนี้ย คนคนนี้เป็นคนใหม่นะคะเมย์มองว่าเป็นคนใหม่ที่เขาจะเข้ามามอบความรักให้กับคุณน่ะ มันจะเป็นวันที่ดีของคุณนะหลังจากที่คุณได้เจอกับคนคนนี้อะค่ะ เหมือนฝันที่เป็นจริงนะคนโสด เหมือนฝันที่เป็นจริงอะถ้าคุณอะ เคยวาดฝันไว้ว่าคุณอยากได้แฟนที่คอยดูแลคุณ คอย take care คุณอะไรแบบเนี้ย คอยให้ความใส่ใจ คอยแบบให้ความรักกับคุณอะเมย์มองว่าคนคนนี้เขาสามารถที่จะเป็นคนคนนั้นได้นะ แต่สิ่งหนึ่งเลยที่เมย์อยากจะบอกกับคุณนะคะ นั่นคือหนึ่งเลยคนคนนี้เขาไม่กุ๊กกิ๊กเขาไม่งุ้งงิ้งอ่ะ <laughs> เขาไม่มุ้งมิ้งอ่ะทุกคน แต่เขาจะเป็นใน way ที่แบบเขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว เขานิ่งแล้ว แล้วก็อาจจะมีมุมที่แบบ ไม่ค่อยหวานนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าวันครบรอบหรือว่าวันที่สำคัญระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ เขาก็จะทำหน้าที่ของเขาอย่างดีที่สุดอะ เหมือนกับเป็นเป็นการทำหน้าที่คู่รักอย่างดีที่สุดอะ เขาจะไม่เหมือนกับหวานพร่ำเพรื่อ ไม่ใช่คนปากหวาน ไม่ใช่คนที่แบบเจ้าชู้ แล้วก็ไม่ใช่คนที่แบบว่า friendly อะไรแบบนั้นอะแต่จะเป็นคนที่แบบหนักแน่น มีเหตุและผล อาจจะเป็นคนที่แบบค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์กับคู่รักของเขาอะกับคุณนี่แหละ ไปแบบเรื่อยๆอะค่ะ ไม่รีบ ไม่หวือหวา มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่หวือหวา แต่ว่ามันมีความมั่นคง มันมีความชัดเจน เมย์มองว่าคนคนนี้ค่ะ เขาจะเข้ามามอบความรักให้กับคุณแบบที่เป็นรักจริง รักแท้ รักยืนยาว รักมั่นคง คนคนนี้ไม่ชอบคบซ้อน เมย์บอกเลยว่าคุณจะได้เจอกับคนที่เขามีคุณภาพ คุณจะได้เจอกับคนที่เขาอะมีศีลธรรม แล้วก็รู้จักแยกแยะผิดชอบชั่วดี ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้อะค่ะ มันสามารถที่จะพัฒนากลายเป็นคู่รักหรือว่ากลายเป็นครอบครัวในอนาคตได้ ทีเนี้ย เขาอาจจะดูคุณเยอะหน่อยนะ ถ้าเป็น ชาวราศีกันอะไรแบบเนี้ย เขาอาจจะดูคุณเยอะนิดนึง เมย์มองว่าเขาอะจะพิจารณาข้อเสียของคุณ แล้วก็ข้อดีของคุณอะเหมือนเขาอาจจะดูคุณเยอะหน่อย แต่ถามว่าในเนี้ยมันมีความรักไหม มันมีความรักค่ะ เอาจริงๆแล้วอะเขาก็เข้าใจว่าคนเราอะมันมีทั้งดีและไม่ดีไง แต่เพียงแค่ว่าคนคนนี้เขาเป็นคนช่างเลือก ต้องบอกว่าเขาเป็นคนช่างเลือกค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ใส่ใจคนอื่น ใส่ใจคนรอบข้าง แล้วก็เป็นคนที่เหมือนกับเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองด้วยอะ แล้วนอกเหนือจากนั้นเลยอะ ถ้าเขาตัดสินใจเลือกใครแล้วอะ เขาจะไม่เปลี่ยนแปลง เขาจะไม่เปลี่ยนใจ เมย์มองว่าช่วงเวลาที่คุณได้อยู่กับเขาอะค่ะ คุณจะมีความสุขมาก เขาจะทำให้คุณมีความสุขมากๆเลยนะ คนโสด เขาจะพาคุณไปฮันนีมูน พาคุณไปท่องเที่ยว ไม่ว่าทุกๆกิจกรรมของเขาจะทำอะไรอะค่ะ เขาจะมีคุณไปด้วย แต่เพียงแค่ว่าคนคนนี้เขาไม่หวานเท่านั้นเอง ความสัมพันธ์ของคุณมันจะเรียบง่าย ชอบก็คือชอบ อยากกินอันนี้ก็คืออยากกินอันนี้ ไม่ต้อง สร้างเงื่อนไขเยอะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่ว่ามันอยู่แล้วสบายใจ คุณจะไม่ต้อง มีความรู้สึก ไม่โอเค หรือว่าคุณจะไม่มีความรู้สึกที่แบบสงสัยอะ จากหน้าไพ่ของเมย์อะค่ะที่เปิดมานะ ดีแทบทุกใบ แล้วเมย์ก็บอกเลยค่ะว่า คนคนนี้ เขาทำอะไรอะ เขาชัดเจนแล้วเขาก็จริงจังจริงใจอะค่ะ เพราะฉะนั้นนะคุณจะมั่นใจได้เลยว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความรักที่ดีอะ คุณจะได้เจอกับคนที่ เขาเป็นคนดีด้วย แล้วก็รักคุณมากๆด้วยอะค่ะ ราศีของเขานะคะ ก็จะเป็นกรกฎ ธนู ธาตุลมค่ะ เมถุนตุลกุมนะคะ ราศีเมษค่ะ แล้วก็ราศีกันเนี่ย <laughs> เมย์บอกแล้วว่าราศีกัน ราศีกันเนี่ยคุณอาจจะต้อง ทำใจนิดนึง เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบช่างเลือก เนี่ย วันที่สดใสของคุณนะคะ มันกำลังจะเกิดขึ้นแล้วสวนดอกไม้ของคุณนะคะ มันจะเต็มไปด้วยดอกไม้ ผีเสื้อ แล้วก็ธรรมชาติ เมย์รู้สึกว่าหัวใจของคุณอะจากที่ก่อนหน้านี้มันแห้งเหี่ยวหรือว่ามันไม่ได้มีความรักมานานแล้วอะการที่คุณได้เจอกับคนคนนี้อะค่ะ มันเหมือนกับการที่คุณนะคะได้ปลูกดอกไม้ลงไปในแปลงผัก ลงไปในดินที่มันแห้งแล้วอะ ดินของคุณอะเมย์ก็เปรียบเสมือนหัวใจของคุณเนาะคุณไม่งงนะ วันที่มันแห้งแล้วอะค่ะ มันจะมีใครบางคนเข้ามาลดน้ำมัน เข้ามาหว่านเมล็ดดอกไม้นะคะ แล้วก็ทำให้หัวใจของคุณนะคะ มันได้กลับมาสวยงามอีกครั้งหนึ่ง มันจะทำให้คุณนะคะ รู้สึกถึงความสุข สิ่งที่สวยงาม คุณอาจจะได้เจอกับความรักที่สวยงามมากๆนะคะ ถ้าคุณคาดหวังว่าความรักความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับ การเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะความโรแมนติกอะไรแบบเนี้ยที่แบบหวานเวอร์อะไรเงี้ยหวานจนแบบมดขึ้นอะไรแบบเนี้ยมันไม่ได้เป็นใน way นั้นนะคะ แต่คุณจะถูกโอบกอดไปด้วยความรักของเขา ที่คุณรู้สึกว่ามันแน่นและมันมั่นคง คุณจะถูกรายล้อมไปด้วยความรักและความอบอุ่นจากคนคนนี้ค่ะ จากหน้าไพ่อะเมย์สัมผัสได้ถึง energy ของคนที่เขามีความอบอุ่นมากๆนะ แม้ว่าเขาอาจจะมีอายุมากกว่าคุณ แม้ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่นิ่ง แต่มันก็ไม่ได้นิ่งเหมือนกับที่จะแบบนิ่งไปเลยอะไรแบบนี้ไม่ใช่ ความนิ่งของเขาอะค่ะ มันมีความรักซ่อนอยู่แต่เพียงแค่ว่าเขาเป็นคนที่หนักแน่นแล้วก็ใช้เหตุและผลอะเนาะ เขาอาจจะไม่ได้หวานพร่ำเพรื่อหรือว่าไม่ได้ปากหวานกับคุณพร่ำเพรื่อนะ เขาไม่ใช่คนปากหวานก้นเปรี้ยวนะทุกคน เขาเป็นคนที่แบบปากกับใจเขาตรงกัน เขารู้สึกยังไงเขาก็จะพูดกับคุณแบบนั้น พูดกับคุณด้วยเหตุและผลในบางครั้งที่คุณไม่เข้าใจเขาอะค่ะ ในบางครั้งที่คุณกับเขามีปัญหากัน เขาจะไม่ปล่อยให้คุณต้องอยู่กับความรู้สึกเศร้าหรือว่าความเจ็บปวดอะ เขาจะเข้ามาเคลียร์กับคุณทันที เพราะว่าคนคนนี้เขามีเหตุและผลนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วอะ เมย์ก็อยากให้คุณได้เจอกับคนคนนี้ไวๆ ความสุขความสมหวังนะคะ จะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ หัวใจของคุณค่ะ มันจะได้ปลูกต้นรักอีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณจะได้มีความรักที่ดี เป็นความรักที่สวยงามค่ะ หัวใจของคุณค่ะ มันจะถูกหล่อเลี้ยงไปด้วยความรัก มันจะเต็มไปด้วยความรักที่คนคนนี้มอบให้คุณ คุณไม่ต้องสงสัยในความรักของเขาเลยค่ะ เพราะว่าเขาจะทำให้คุณเห็น มันไม่ใช่แค่คำพูดที่หล่อเลี้ยงคุณไปวันๆ แต่คนคนนี้จะเติมความรัก จะเติมกำลังใจ จะเติมความอบอุ่นให้กับคุณ คนโสดคลิปนี้เตรียมเฮได้เลยนะคะ เพราะว่าคุณจะได้เจอกับคนที่เขามีคุณภาพมากๆเลยค่ะ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็จะประมาณ หก วัน หก สัปดาห์ หก เดือน คุณก็จะได้เจอกับคนคนนี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในเวลานี้ค่ะ พยายามเติมกำลังใจให้กับตัวเอง ไม่ว่าชีวิตของคุณมันจะเหนื่อยแค่ไหนค่ะ พยายามนะคะ เติมไฟให้กับตัวเองแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองมากๆ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องทำสวยแล้วก็ใช้ชีวิตโสดของคุณให้มีความสุขที่สุดค่ะ เพราะว่าอีกไม่กี่เดือนคุณจะไม่โสดแล้วนะ เคารพความโสดของคุณค่ะ เพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าเขาจะเข้ามาในเวลาไหนภายในหกเดือนนี้ เพราะฉะนั้นค่ะโอบกอดความสุขของคุณนะคะ และใช้ชีวิตของคุณไปกับความโสดที่คุณมีนะ เพราะสุดท้ายแล้วค่ะ ความโสดของคุณเนี่ยมันจะอยู่กับคุณได้อีกไม่นานแล้วนะ เพราะว่าหลังจากที่คุณได้เจอกับคนคนนี้ค่ะ ความรักของคุณจะเป็นความรักที่ยืนยาว คุณอาจจะได้อยู่กับคนคนนี้ไปจนแก่จนเฒ่าเลยก็ได้นะ แค่เพียงเวลาหกเดือนเองนะคะ มันไม่ยาวไปหรอก มันไม่นานไปสำหรับคุณนะ เพราะฉะนั้นนะคะ อยู่กับความโสดของคุณให้มีความสุข และอีกไม่นานนี้ค่ะ ความรักจะเข้ามาสู่ชีวิตของคุณแล้วนะ คุณโสด ไปเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอให้คุณสุขสมหวังในเรื่องราวของความรักค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ